ปาบ
กูรู้อยู่
อุ้ยโมเมนต์เหลือเด้อนี่
อือ อ่าพี่น้องเออหิวเกือบโทนเงือ
โอ้ มาค่ะพี่น้องมาลุ้นน้ำกันบวกสองเด้อค่ะ นี่บวกแรก จับไป ได้บอกไล่เลย นี่บวกสองกำลังสิบวกค่ะ
พี่น้องเริ่มแห้งแล้วครับผม ใส่แห้งเลยคือสิบ่แห้งแล้วเดือนนี้พังอีกแล้ว
โอ้ ไห
เคลื่อนแตกนี่
โอ้
น้ำไหลลุนๆเลย
อืมโอเค
พี่สอดพีเด้ ออกในฟางอยู่นี่เอ้าพอจับดีกว่า
โอ้ ปลาโค
อู้ ฟางยังล่ะ
ปลาโค
โอ้ตรงนี้เลยคุณใส่คูดำข้างหลัง
อืม เอา
แน่
คุยหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเถอะนอไปซะนออ้าย
อุ้ยเอา
โดดขามไปซะนอ
จับติดถังดำเลย จับดูความเร็วสูงเลยโอ้มันหล่นออกมาได้งาม ออกมาจากนี้ เหยียบก่อน
ขาวลงมาเด้อให้จับก่อน
มาเต็มเลยเลย
ไหนไปทางไหนมือป่าดูต้มที่ใครบ้า
ดูต้ม หุ่นยิบยับยิบยับอยู่หุ่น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  จอดเลย
นี่นี่เบิ่งนี่
นี่ พูดปลาดินเต็มเลย
นี่ปลาอย่างนี้ ปลาดุก
ปลาดุกบ่
แมน
โอ้ปลาดุกลี
ปลาดุกค่ะนี่
ใส่ถังดำสิเดือนตัวเราบ่ได้
ตัวงามค่ะ กวดหาปลาก่อน หายไอ้ ไปทางไหนหมดปลา
น้ำไหลลงมาแห้งแล้วเดือน โอ้ปลาคอไหลแห้งตรงนี้
โอ้ยไปอีกแล้ว โอ้โห
โอ้โห โอ้ปลาคอล้วนๆเลย ทีนี้นอนเต็มอยู่สะเดือดปลาคอ พูดทางหนาวแล้วหาไปเรื่อย
ไปปลาน้ำกันด้วยค่ะ
เดี๋ยวขาทางกองน้ำเนาะ
นะ
ลงไอ้ลงดีไม่ลงดอกพี่น้องหาบ่เห็นจังมองได้บาน ยังไงนาย กำถึงยังล่ะ
นี่
ไอ้จับมาเลย
โอ
ป้ายังล่ะโอ้ปลาคอ
้ ยังไง
นี
นี่
่ แค่ตากแดด
ใส่คูไงนะโอ้พูดไปอีกแล้ว
ทางนี้ทางนี้ ปลาเค็มเลย จับจากพี่คนก็ได้เท่าเดือนพี่มาฟังนี่ก่อนเร็ว พี่ปั่นมึงนี้ไว้ก่อนเลยนี่ ปั่นมึงนี้ไว้ก่อน
ไหลมาหมดละ
น้ำมันไหลมาจากฝุ่นแล้วมันจับบ่ทัน นั่นนั่นนั่นอู้นั่นนั่นบวมจ่อย
โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เอาตัวใหญ่ก่อนเอาตัวใหญ่ก่อนเดี๋ยวสิหาย นี่ กูรู้อยู่
ปาบ
มันจะได้ซ่าน้ำมึงนี้ละมึงนี่นั่นเหยียบป้าแช่
รุดต้มอยู่เลย
นี่ดิโผล่หัวอยู่นี่ มบตรงนี้เติบเองนะ
อืม เออ
อือ
โอ้โห
เอา กำกับต้มเลยใช่ต้ม
ยัง นี่ มันมืน
เอียน
ป้าอย่างมันมืน
ปลาเอียน เฮ้ยนี่ขาเต็มอยู่
เดี๋ยวนี่นี่โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ปลาดุก
เอ๊ะ ปลาดุกหน่อย
ยกเลย น้ำไหล โอ้จับยากเลยบัดนี้น้ำนี่
น้ำมาอีกเลยนี่
ต้องเอาน้ำออก อืม อืม ปลาหลายเย็นหลาย ดูต้มหมดปี
ต้ม ปลาคอต้มมด คุณที่ทั้งเทิงโขกก็มีเสาเลือดเลย
อ้วนนะ โอ้น้ำจะได้จะโบอยู่หือ
น้ำบุยูน้ำหัวเอา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
จับจับจับเร็วๆเร่ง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 
บ่อยู่กับบ่ได้นี่จับบ่ทัน
ว่าท่านน้ำไหลหรอ ยังไป โอ้เทือน นี่ ตัวใหญ่เลย
ปลา
ฮึ นี่ก็ สองสามตัวสี่ตัวผมวะ
อุ้ยโมเมนต์เลยเด้อนี่
อ่านี่พอจับเอาจับเอา
ไหลไหล
เดี๋ยวค่อยเอาเอาพวกนี้ก็ได้เดี๋ยวค่อยซาเอานั้นออกเอา
อีบ อืม
นี่ต้มหลายดิเนาะ
ตรงนี้ อืม เอ๊ะ ปาดอยู่นี่เต็มเลยเฮ้ยนั่นอีหยัง
เอียน
ฮะ
มันเบิ่งคือเอียนนี่
ว่าแม่นอีหยังคือเรียนเร็วแท้
เอียนว่ะ
นั่นอีกเหรอ นี่อีหยังแปลกๆบ่
เอียน อืม
เย็นหรือปลาโหลดปลาโหลด
เอียนบ่ปลดบ่
นี่
เอ๊ะ
เร็ว
เรียนไว้
อยู่ในตุ่ม นี่ปลาคอ
นี่ปลาเข็ง อู้น้ำพัง
อู้ แล้วค่อยช้าไหม
เอาคือพังของใหม่
ฮะ โอ้เอาแต่บนนี้นี่ ปีบหัวเปรี้ยวให้หน่อย แขนเสือไปลง เออปลาดุกบ่ หมูปลาคอ เออจับปลาในน้ำด้วยบ่จ้ะ สาไหมบ่อาย ปีบลอยเต็มเลย อืม อืมนี่
เดี๋ยวจับทั้งผีก่อนทั้งเทิงก่อนเดี๋ยวค่อยสะเศร้าอีก
อืม มาเรื่อยๆแล้วคันบ่จับทั้งเครื่องก่อน จับเครื่องมือก่อนก็ได้เออ
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนเนาะ
เอาแล้วหอนแล้ว เริ่มแล้ว
เข้าหน้าร้อนแล้วพ่อ อืมปลาคอเดือนนี่ นี่ที่กูรู้อยู่
รู้นะนะไหตัวใหญ่อยู่บ่
อืมเดี๋ยวจับมาไหลมาแต่คุณละ อัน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 
มา
โอ้
คุณ โอ้
ว่าไวกว่ากบตัวนี้เนาะ
ไว้ก็ครบนี่
ไวกว่ากบได้จังใด
แม่นหยังดอกขาติดขี้ต้มปะไปบ่ได้ซื้อ
บ่ เลยคู่บ่ทัน
อืมมาให้จับแล้วนี่
น่า
อืมยังอ่ะ ดูป่ะ อะไรเนี่ย โอ้ขาไปบ่ได้ เออ อะไรร้ายอย่างป่ะ อืมเฮ้ยโอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม
นี่แต่ปลาคออยู่เทิงอีกหลาย
แม่น เก่ง โอ้ปลาเข็ง
นี่เขียง
อืม
ไม่ใหม่เออ
ไหน
ไม่ได้ปลาเข็ง
เออโอ้โหน้ำ โอ้ปลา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 โอ
โอ้เอาลงน้ำไปทำก่อน
้ ปลาปลาปลานี่นี่นี่
กระโดดกระโดด
นั่น นั่นนั่นนั่น
กบนั่น
ปลาเข็ง เพียงกับมีใหญ่ได้หน่อยเนาะ
เนียน
มันเด็ดปลาขอ จับปั๊บ รุดคนนี้เองนะ นี่ดิ
ลูกหลานอีกหนึ่งได้สะเดือนนะมึงคะ
ฮะ
ลูกหลานอีกฝ่ายนะ
เอ้ยนี่นี่ โอ้ยโอ้ย ลุงทำไมที่บอก นี่ ไปประกอบ
เต็มตากล่องได้ก็อย่าให้คู่ขวมเด้อสะเดือนเด้อ เปลี่ยวแท้ละมือนี้
ปลาอีกนั่นอ่า โอ้โห ปลาคอ
ได้ปลาคอขึ้นมาดู
หลุด
เออน้องมันครับปลายังบอลเต็มอยู่ ยังไหลแห้ง
ไวๆเนาะ
ปล่อยไปนี่ละ
บวกที่สอง
เออนี่ครับผม บวกที่สองเลยครับผมเกือบเต็มถังอีก
แม่น
อ๋อสุดเลยทาย
ตัวไหน ตัวไหน
อ๋ออยู่ไหนเนาะ
พี่
เอาคือมันจากน้ำก็ยังสะเดือนเทลงน้ำเลย
พี่พี่ว่างพี่ เดี๋ยวเลยด้วย
เทลง อือ ตัวงามเลย
อืม มันตกต้มเลย อื อี
อื้อ
ป่า
หิวโทษมาแล้วซะเดือน
เออปลารถข่อยออกสร้างเนาะ
โอ้ยขึ้นน้อยๆนี่ดอก
อืม
อ๋อโถ จากกิโลแล้วนี่
อืม ยอดเลย บ่คิดว่าสิมาหมาน อืม
อ่าพี่น้องเอ
อื้อ โอ้
อหิวเกือบโทนเนื้อ
โอ้
รถออกอีหลีเขาเดือน
เจอเลย ฮะ
รถออกอีหลีเอง
ออกแล้วปลารถ
ไหน
นี่สองบวกเนาะค่ะ
สองไปกลับบ้านแล้วเนาะเดือนเนาะ
ค่ะ
หิวสิบ่โทนแล้ว <laughs> อดห่วงบ่ได้ ไปเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผม คลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับบ้านนะ
กับบาทหิวบ่ทนก็เลยหัวหล่อเจ้าของ
เอาไว้นั่นละได้ไอหิวคืนพี่เอง
โอ้
เอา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 